พี่อรินมาดูเร็ว ลูกหนูแฮมสเตอร์อายุหกวัน
สวัสดีค่ะ โอ้ยโตขึ้นเยอะเลยมีตัวหนึ่งสีดำวิ่งอยู่
เนี่ยตัวล่างอะเนาะสีเหมือนแผ่นดินเลยเนาะสีเหมือนพ่อเลยเนาะ
อ๋อ ใช่ตัวนั้นน่ะสีเหมือนแผ่นดินเลย แผ่นดิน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 อยู่ไหนแผ่นดินออกมาดู ทำไมทำไมหลับ เมื่อกี้สายน้ำหลับแต่ตอนนี้แผ่นดินหลับ
แม่หลับแอบดูลูกหน่อย ฮะ
ให้อาหาร
น่ารักเนาะเนี่ยตัวนั้นน่ะสีเหมือนแผ่นดินเลย ฮะ
หนูจะตั้งชื่อตัวนั้นว่า นุ่น
นี่อันนี้ชมหน้าคุณแม่นี่คุณแม่เอาคุณแม่ตื่นแล้วดูเล่น นี่คุณแม่ชื่อสายน้ำจ๊ะเอ๋
ใส่น้ำเดี๋ยวเปียกนะ
ไหนคุณพ่อแผ่นดินอยู่ไหน
ใส่น้ำเดี๋ยวเปียก
ไม่ออกไม่ออกเลยนะไม่ออก
เดี๋ยวเปียกนะ
เข้าไปเข้าไป น้ำเข้าไปก่อน
เดี๋ยวเปียกนะใส่น้ำ
เพราะว่าหล่อน้ำไว้กลัวมดขึ้น
เฮ้ยเอาขาเราขาเราขา
ใส่น้ำสนนะเอ้ยใส่น้ำ
ใส่น้ำใส่
เดี๋ยวต้องอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดให้เขาเข้ามือเข้าไปก่อน
ใส่น้ำ
พี่เล่นอย่าเพิ่งกดนะลูก
ใส่น้ำใส่น้ำอ่ะ
นี่คุณพ่อแผ่นดินนอนนะคะ
นอนอยู่มุมเลย
นอนนะคะ นอนค่ะ
หมดขึ้นแล้วน่ะหมดขึ้นตอนนี้
นอนค่ะ มดมาตามอาหาร
บอกแล้วทำไมต้องทำไมต้องล่อน้ำไว้เพราะ
เดี๋ยวหล่อน้ำไว้ ไม่ใช่ล่อน้ำหล่อ
หล่อน้ำไว้เพราะว่า แบบเพราะว่าเดี๋ยวหนูกลัวมดมันจะกัดลูกมัน
ต้องไปเอากระมังมาแบบนี้ นะคะพี่อรินไปบ๊ายบาย